เป็นตกขาวเรื้อรัง กินยาแล้วก็กลับมาเป็นอีก เกิดจากการดื้อยาหรือเปล่า ก่อนที่จะไปคิดถึงภาวะดื้อยานะคะ อยากจะให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพน้องสาวกันนิดนึงก่อนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวน้องสาวเรานะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าจะมีเชื้อดีอยู่นะคะ เรียกว่าแลคโตบาซิไลนะ ตัวเชื้อนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการสร้างตัวกรดนะคะ ที่คอยจะยับยั้งเชื้ออื่น เชื้ออื่นๆก็คือเชื้อที่จะมาขออยู่ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือตัวแบคทีเรียไม่ดีนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเชื้อที่ไม่ดีเนี่ยมักจะไม่เยอะค่ะเขาจะเข้ามาอยู่ในร่างกายเราเฉยๆ แต่เขาจะไม่ก่อโรคนะคะนะเขาจะอยู่ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แบบนิดเดียวนะ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เชื้อดีเราลดลงนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเป็นด่างในช่องคลอดเยอะขึ้น ก็จะทำให้เชื้อฉวยโอกาสเนี่ย เชื้อที่ขอมาอยู่ด้วยเนี่ย ลุกลาม ฮึกเหิมนะคะ และก็กำเริบเสบสารนะ ส่งผลทำให้ช่องคลอดเราเกิดการอักเสบ เวลาเรากินยาฆ่าเชื้อไปเนี่ย ก็จะลดปริมาณเชื้อนะคะ ที่กำเริบเสบสาร แต่ไม่ได้กำจัดมันออกไปจากชีวิตเรา เพราะว่าเรากำจัดมันออกไปไม่ได้ เพราะมันเป็นเชื้อที่ขอมาอยู่ด้วย สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อน หลีกเลี่ยงความอับชื้นนะคะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อทำให้เชื้อดีเนี่ยอยู่กับเราได้เยอะๆ แล้วเชื้อดีก็จะคอยยับยั้งเชื้อไม่ดีเองค่ะ การกินยาอย่างเดียวไม่ทำให้หายขาดนะคะ